วิถีชีวิต วิถีชน บรรพชนชาวผู้ไทย ยังคงไว้ซึ่งอัตลักษณ์ เอกลักษณ์อันดีงาม และทรงคุณค่าของชาติพันธุ์ ดำรงไว้ให้ลูกหลาน สืบสานจารึกไว้เป็นประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรม ประเพณีอันดีงาม ที่ทรงคุณค่าจากอดีตสู่ปัจจุบัน นานนับหลายร้อยปี ณผืนแผ่นดินอันเรืองรองวิโรจน์รุ่ง รายล้อมไปด้วยท้องทุ่ง ผืนป่า และภูเขา อุดมไปด้วยหมู่มวลแมกไม้นานาพันธุ์ และพริ้วไหวเริงระบำลู่ลม ประดุจดังดินแดนแห่งทิพย์พิมาน สายธารอันชุ่มฉ่ำหล่อเลี้ยงให้ผู้คนในชุมชน มีวิถีชีวิต วิถีชน อย่างเป็นสุข ร่มเย็น วิถีชีวิต วิถีชน แห่งเมืองกุดสิมนารายณ์ยังคงปรากฏเป็นภาพที่ตราตรึงอยู่ในความทรงจำมิอาจลืมเลือน กาลเวลาจะหมุนเคลื่อนไปสักกี่ครา ภูมิปัญญาของบรรพบุรุษ ร่องรอยแห่งวัฒนธรรม ประเพณี ความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนา มรดกแห่งชาติพันธุ์ เมื่อครั้งอดีตที่ยาวนานนับร้อยปี ณ สุวรรณภูมิแห่งนี้ ได้ปรากฏเรื่องราวแห่งภูมิปัญญาแห่งชาติพันธุ์ ให้เราท่านได้ทัศนาเมื่อครั้งฮีตเก่าของหลัง พร้อมเล่าขานเป็นตำนานตราบนานเท่านาน ณ ห้วงเวลาต่อจากนี้ ขอน้อมนำความตั้งใจอันแน่วแน่ต่อความศรัทธาในผืนแผ่นดินนี้ให้พราวเพริดสุขสว่างสดใสสืบไปเบื้องหน้า ขอท่านทั้งหลายได้ทัศนาความตระการตาแห่งภาพเมืองกุดสิมนารายณ์เมื่อครั้งอดีตได้กลับคืนเป็นต้นทุนของความสุข อันเป็นแหล่งกำเนิดความงดงามทางวัฒนธรรม ประเพณี ภูมิปัญญา พร้อมส่งทอดสืบยาวเรื่อยมา ให้เห็นคุณค่าของมรดกแห่งชาติพันธุ์ พร้อมนำพาความสุขเคียงคู่การรังสรรค์จากนาฏกรรม นับต่อแต่นี้ขอพลิกห้วงเวลา คืนความหรรษา ผ่านนาฏการสะท้อนเรื่องราวในตำนาน ให้มีชีวิตชีวาอีกครา ณ ราตรีนี้